จากเหตุการณ์ถังเก็บสารเคมีระเบิดและเกิดเพลิงลุกไหม้โรงงานผลิตโฟมพลาสติกซอยกิ่งแก้วอำเภอบางพลีจังหวัดสมุทรปราการเมื่อปีพุทธศักราช 2564 อาจสร้างความเสียหายและความสูญเสียแบบประเมินค่ามิได้ แต่ในขณะเดียวกัน พระมหากรุณาธิคุณที่พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงโปรดพระราชทานความช่วยเหลือประชาชนของพระองค์นั้นนำมาซึ่งความปลื้มปีติและสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณแก่ครอบครัวผู้สูญเสียผู้ได้รับบาดเจ็บและประชาชนผู้ที่ได้รับผลกระทบอย่างหาที่สุดมิได้เช่นกัน รวมถึงครอบครัวของน้องพอส หนึ่งในผู้ได้รับบาดเจ็บในครั้งนั้น อีกหนึ่งเหตุการณ์ที่สร้างบาดแผลให้กับประชาชนชาวบางพลีในเหตุการณ์เพลิงไหม้ที่สร้างความเสียหายให้กับชาวบ้านกว่า 100 หลังคาเรือน มีผู้ได้รับบาดเจ็บกว่า 40 คน และผู้เสียชีวิตอีก1ราย กว่า 36 ชั่วโมงในปฏิบัติการควบคุมเพลิงไหม้โรงงานหมิงตี้เคมีคอลย่านกิ่งแก้วสมุทรปราการ เจ้าหน้าที่ทุกคนต่างทำหน้าที่อย่างเสียสละ และต้องเผชิญต่อความร้อนของเปลวไฟ สภาพอากาศตลอดวัน จนกระทั่งสามารถควบคุมเพลิงไหม้ได้อย่างสำเร็จ เหตุการณ์ครั้งนั้นเป็นเหตุการณ์ที่ทำให้คนไทยได้ตระหนักว่า ความสมัครสามัคคี การช่วยเหลือซึ่งกันและกันนั้น เป็นสิ่งที่ทำให้ทุกคนมีรอยยิ้มและอยู่รอดได้ แต่ในความโศกเศร้าก็ยังมีแสงสว่างที่ปลายอุโมงค์ เมื่อพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวได้เล็งเห็นความเสียสละของเจ้าหน้าที่ดับเพลิง ที่เสียสละแรงกายแรงใจช่วยเหลือผู้ประสบเหตุเพลิงไหม้ และพระราชทานเพลิงศพให้แก่น้องพอสผู้เสียสละชีวิตในหน้าที่ อีกทั้งยังช่วยเหลือครอบครัวของผู้ประสบเหตุนี้อีกด้วย
ก็เลี้ยงน้องมาตั้งแต่เล็กๆเลย แล้วก็มาแยกกันตอนโต เพราะว่าหนูต้องมาอยู่กับยายที่จันทร์ เมื่อก่อนอยู่ด้วยกัน เป็นน้องที่ไม่ได้เป็นเด็กที่เอาแต่ใจหมายถึง มีอะไรก็ให้พี่เสมอ ไม่ได้ต้องแบบพี่ต้องให้น้องนะอะไรอย่างเงี้ยเลย
เขาชอบอะค่ะ เพราะว่าพื้นฐานครอบครัว ทางลุงทางอาเงี้ยเขาเป็นพวกกู้ชีพกู้ภัยอยู่แล้ว แล้วน้องเขาก็คลุกคลีอยู่กับพวกเนี้ยตั้งแต่เล็กๆ เขาก็เลยชอบปลูกฝังพี่ชายเขาก็เป็นนักดับเพลิง เขาก็ไปทำกับพี่เขา ไปฝึกไปอบรมไปอะไรเงี้ย จนเขาผ่าน เขาทำได้ปีฝ่านะ ก่อนที่เขาจะเสีย
ก่อนที่น้องจะไปดับเพลิงได้ประมาณ2 วันอะก่อนจะไปอะเขาก็พิมพ์มาบอกปกติเลยก็พิมพ์มาบอกว่าพรรักเจนะอะไรเงี้ยคิดถึงอยากมาหาก็ไม่ได้มา แค่คุยคำนี้คำสุดท้ายแล้วก็มารู้ข่าวว่าน้องไปดับเพลิง
พี่ชายก็โทรไปบอกว่าน้องไม่อยู่แล้ว ก็เลยถามว่าน้องไปไหน เขาก็เลยบอกว่าน้องไปดับไฟ หนูก็เลยถามเพื่อนว่าไปดับไฟอะไรเหรอเขาบอกมีไฟไหม้ตั้งแต่เมื่อคืนแล้วแล้วหนูไม่รู้เรื่องไง ก็เลยเขาก็เล่าให้ฟัง พอรู้ว่าเป็นลูกเรา เราก็เปิดโทรศัพท์ดูรูปก็มาเยอะแยะไปหมดเลยเงี้ย แล้วพี่ชายเขาเป็นคนโทรมาบอกเอง เราก็ไม่มีสติ ก็จิตใจก็ไม่ได้สนใจอะไรแล้วตอนนั้น
ผมนอนอยู่ในมุ้งอ่ะเขามันกลางคืนนะประมาณสัก ไม่หลังเที่ยงคืนอ่ะหลังเที่ยงคืนนะประมาณนะ ระเบิดมามันลุก ท่วมไปหมดแล้วระเบิดดังมากเหมือนดังอยู่หัวนอน
กำลังนอนนอนกับหลับแล้วเสียงระเบิดปึ้มเข้ามามันก็ตกใจ
เห็นแสงไฟมันเข้าตรงหน้าต่างบ้านเนี่ยค่ะ พอดีเห็นแสงไฟมันก็เสียงดังเสียงดังแล้วก็ตกใจนึกว่าหม้อไฟฟ้าระเบิดที่บ้านระเบิดก็วิ่งไปหาลูกสาว บ้านเรือนก็พังเสียหาย
ความรุนแรงที่เกิดขึ้นนะครับชาวบ้านเนี่ยได้รับความเสียหายเนี่ยจำนวนประมาณ 1,400 กว่าครัวเรือนนะครับความเสียหายเกิดจากแรงระเบิด ซึ่งบริเวณนี้นะครับเป็นที่ที่นักดับเพลิงนะครับ 5-6 นายทำงานกันอยู่นะครับแล้วก็จังหวะนั้นน่ะที่น้องพอสก็อยู่ตรงนั้นพอดีนะครับแล้วก็ เกิดความร้อนนะครับ น้ำยาที่ไหลมากับน้ำนะครับมาโดนความร้อนก็เกิดลุกพรึบขึ้นมานะครับทำให้มีแสงเพลิงทำให้นักดับเพลิงที่อยู่บริเวณนั้น ได้รับอันตราย
จากเหตุการณ์ครั้งนี้เนี่ยไฟลุกไหม้อยู่ประมาณ 2-3 วันนะครับมีการดับควบคุมได้รอบแรกประมาณเที่ยงคืนของวันที่5นะครับจนวันที่6ก็ยังมีการสลับเดี๋ยวลุกขึ้นมาแล้วก็ดับลงไปนะครับจากเจ้าหน้าที่ควบคุมนะครับอยู่ 3-4 ครั้งนะครับจนสุดท้ายนะครับเราสามารถควบคุมได้นะครับก็สรุปของเรามีเจ้าหน้าที่บาดเจ็บอยู่4ท่านด้วยกันนะครับเป็นเจ้าหน้าที่ของ เทศบาลเมืองลัดหลวงอยู่2คนนะครับพี่น้องอาสาสมัครอีก2คนส่วนน้องพอสนะครับที่เสียชีวิตนะครับเป็นอาสาสมัครของ มูลนิธิร่วมกตัญญูปิดจ็อบงานนี้นะครับเราได้กล่าวคำอำลาณหน้าที่เกิดเหตุก็ต้องขอแสดงความเสียใจกับน้องและครอบครัวนะครับ ที่เกิดอุบัติเหตุในครั้งนั้นด้วย
เขาก็เป็นฮีโร่ในดวงใจเราแล้วก็ของทุกๆคนเวลาพูดถึงคนอื่นเขาพูดถึงเราก็ดีใจภูมิใจในตัวเขา ก็เป็นพระมหากรุณาธิคุณเนาะเราก็ ปลื้มปิติยินดีที่ท่านได้รับไว้ในอุปถัมภ์ท่านก็รับหมดเลยไง เกี่ยวกับการจัดงานอะไรเงี้ยเป็นพระมหากรุณาธิคุณ ท่านยังมองเห็นคุณค่า ประชาชนตัวเล็กๆเนี่ยคือแบบ รากหญ้าเนาะพื้นฐาน ก็ลูกเรายังเด็กอยู่อะ <laughs> เราก็ไม่คิดว่าท่านจะมองเห็นความสำคัญ
ความช่วยเหลือในครั้งนั้นทำให้ครอบครัวเจ้าหน้าที่และประชาชนอยู่ดีมีสุข ทำให้เกิดการเปลี่ยนแปลงที่เห็นได้ชัดเจนมากๆในชุมชน เกิดความสามัคคี มีการช่วยเหลือกันมากยิ่งขึ้น
จากวันเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นนะครับเพียงระยะเวลาไม่เท่าไหร่นะครับก็ยังมีบุคคลนะครับซึ่งเป็นของในหลวงท่านนะครับเข้ามาตรวจสอบนะครับแล้วก็เข้ามาให้การดูแลนำทหารเข้ามาช่วย ปรับปรุงบ้านนะครับที่ได้รับความเสียหายนะครับก็ยังมีของสิ่งของพระราชทานนะครับมามอบให้กับพี่น้องประชาชน พันกว่าครัวเรือนก็ได้รับครับ
ตอนที่ระเบิดวันแรก2วันแรกเนี่ยเขาก็จะมีอาหารมาแจกตามชาวบ้านที่ ไปไหนไม่ได้อย่างเงี้ยออกมาแจก
ก็มาเข้ามาช่วยเหลือเขาก็มาดูสำรวจดู มากับผู้ใหญ่นี่แหละว่าบ้านใครเสียหายเท่าไหร่เท่าไหร่เป็นยังไงบ้างก็มีความสุขก็อยู่ตามสมรรถภาพของชาวบ้านนั่นแหละ
ชุมชนก็ใช้ชีวิตปกติแล้วค่ะ มาช่วยเหลือกันดูแลกัน
กับผมเนี่ยพร้อมประชาชนนะครับในชุมชนนะครับแล้วก็พื้นที่ใกล้เคียงปลาบปลื้มในพระมหากรุณาธิคุณนะครับที่พระองค์ท่านทรงห่วงใยของพวกเราตลอด
ในนามของเจ้าที่ป้องกันและบรรเทาสาธารณภัย แล้วก็อาสาสมัครนะครับ ก็ต่างซาบซึ้งในพระมหากรุณาธิคุณครั้งนี้เป็นอย่างมาก ซึ่งก็จะเป็นขวัญและกำลังใจในการปฏิบัติหน้าที่ต่อไปได้อย่างดีนะครับ
การเสียสละในจุดเล็กๆที่อาจจะไม่มีใครเห็นและให้ความสำคัญ แต่พระองค์ท่านไม่มองข้ามสิ่งเล็กๆเหล่านั้น เพราะมันเป็นการเสียสละที่ยิ่งใหญ่ที่ทำให้คนไทยอีกหลายชีวิตอยู่รอด เหตุการณ์ที่เป็นดั่งเพลิงเผาไหม้หัวใจของคนไทย กลับมีน้ำพระราชหฤทัยมาชะล้างให้เย็นลง และก่อให้เกิดผลที่งอกงามเป็นความสมัครสามัคคีของคนในชุมชนทั้งจากนี้และตลอดไป
ด้วยเกล้าด้วยกระหม่อมขอเดชะ ข้าพระพุทธเจ้า คณะผู้บริหารและพนักงานเครือสหพัฒน์